สวัสดีนะคะทุกคน วันนี้พี่วันจะมาแบ่งปันวิธีทำกะปิหวานกินกับพวกมะม่วงพวกมะม่วงมะขามอะไรพวกเปรี้ยวๆอะค่ะทุกคนกะปิหวานนะคะ น้ำตาลปี๊บพี่วันจะใช้ครึ่งกิโลนี่ต้มน้ำเนี่ยใส่ประมาณ หนึ่งถ้วยหนึ่งแก้วอะค่ะทุกคน เนี่ยนะคะทำน้ำตาลน้ำพริกกะปิหวานน่ะกินแบบ กินกับพวกไอ้นั่นนะพี่วันทำทีนึงจะทำเยอะแยะนะคะทุกคนทำไว้กิน นี่ค่ะ วิธีทำ เราจะไม่ใช้ทัพพีเราจะใช้ไม้พายคนเพื่อที่จะให้น้ำตาลละลาย น้ำตาลนี้มันต้องเป็นน้ำตาลมะพร้าวนะคะมันถึงจะหอม เนี่ย ทำ ทีนี้กะปินะคะทุกคน กะปินี่ใช้ประมาณ ขีดหนึ่งดีกว่าใช้ขีดหนึ่งน่าจะหกกว่า ใช้ประมาณขีดหนึ่งนะคะทุกคน เพราะว่ากะปิอ่ะจริงๆอ่ะกะปิมันไม่เค็ม ไม่เค็ม ทำกะปิหวานนะคะทุกคนแล้วก็เคี่ยวไป เคี่ยวไปถ้าว่ามันไม่ได้แล้วค่อย เพิ่มกะปิใหม่ก็ได้ค่ะเราสูตรไม่ตายตัววิธีทำง่ายๆอ่ะเอาไว้กินแบบว่าเป็นอาหารว่างกินเปรี้ยวๆแบบ มันเป็น อะไรนะวิตามินซีพวกผลไม้ที่ว่ามันออกเปรี้ยวกินกับมะนาวได้ด้วยค่ะวิธีทำกะปิหวานนะคะทุกคนนี่เคี่ยวไป เปิดไฟนิดนึง เคี่ยวไป แล้วพี่วันจะใส่อันนี้นะคะแต่ว่าอันนี้ต้อง ปิดไฟก่อนแล้วค่อยใส่ทีหลังสุดเลยค่ะใส่ทีหลังสุดแล้วก็พริกขี้หนู เนี่ยค่ะมันจะทำให้หอมมากแล้วก็พี่วันจะมีกุ้งแห้งอ่ะซื้อกุ้งแห้งมาเพิ่มมาใส่เพื่อความอร่อยให้มันได้เคี้ยวนะคะทุกคน มันจะได้หอม ปิดไฟเบาๆ เพราะว่าวิธีเคี่ยวอ่ะน้ำตาลมันละลายแล้ว ถ้าว่า อร่อยละ เพิ่มอีกนิดนึงกะปิอีกนิดนึง กินกับพวก พี่วันจะใช้กะปิอย่างดีนะคะกินกับพวกมะม่วงอะไรอย่างเงี้ยจะไม่เอาจะไม่เน้นเค็มคือมันจะออก มันจะออกหอม น้ำตาล ค่ะ 2 รสไม่ใช่3 รสสิเนี่ย เวลาเราเคี่ยวนี้เราต้องคนอยู่ตลอดเวลาเพราะงั้นมันเดือดขึ้นมาแล้วมันจะทำให้แบบว่าน้ำตาลเรามันแน่นๆขึ้นไง ถ้าว่ามันแน่นๆก็ปิดไฟนิดนึง ไฟอ่ะถ้าไฟแรงไปแล้วมันจะไม่นั่น เคี่ยวไปค่ะทุกคน เวลาเราจะกินน่ะ เคี่ยวกะปิหวานนะคะใส่กะปิลงไปเคี่ยวพร้อมน้ำตาลปี๊บเลยนะคะทุกคนมันจะได้แบบว่า มันจะได้หอมเนี่ยเคี่ยวไปให้มันเหนียว พอมันเหนียวแล้วก็เราค่อยมาใส่เครื่องพวกพอมันเหนียวแล้วปิดไฟพอปิดไฟแล้ว ไอ พักหม้อไว้ให้มันเย็นไม่ต้องเย็นก็ได้ค่ะใส่ลงไปเลยเพราะว่ามันจะได้หอมเข้าไป เนี่ยค่ะวิธีทำกินง่ายๆทำขายก็ได้นะทุกคนมันเป็นอาชีพเลยแหละมะม่วงช่วงมะม่วงมันก็เป็นตลอดปีเนาะ ประเทศไทยเราอ่ะมันมีในน้ำมีปลาในนามีข้าวพืชผักผลไม้นี่ก็มีตลอดทั้งปีนะคะทุกคนมะม่วงเนี่ยมันก็ปลูกทั้งปีได้เนี่ยคนไปแต่ถ้าใช้ทัพพีอ่ะ มันไม่ ถ้าว่ามันนั่นก็โยนอะไรลงไปให้มัน ไม่เดือดยุงก็เยอะมากเลยนะคะทุกคน เอาให้มันเหนียวเลยนะคะให้เหนียวเลย เพราะว่าเราใส่น้ำไม่เยอะไม่เยอะไงเวลาน้ำตาลเคี่ยวไปสักพักหนึ่งมันก็จะ ข้นมันก็จะเข้มข้นพร้อมกะปิเราอะค่ะ คือต้องคนตลอดเลยนะคะเพราะว่าน้ำตาลน่ะถ้ามันติดหม้อแล้วมันจะไหม้พอไหม้แล้วมันจะไม่หอมน้ำตาลน่ะ ถ้ามันไหม้มันก็ไม่อร่อยเนาะว่าไปมันต้องคนอย่างเงี้ยใช้ไม้พายเลย ใช้ไม้พายคน เห็นไหมมันเดือดปัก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 ขึ้นมาเนี่ยถ้าว่าเราไม่คนนี้มันต้องล้นหม้อแน่ๆเลยอะ พอมันเดือดขึ้นมา เนี่ยค่ะทุกคนทำกินก็ได้ทำขายก็ได้นะคะพี่วันจะลงคลิปให้มีประโยชน์ทุกวันถ้าว่ามีประโยชน์ก็ช่วยแชร์ช่วยติดตามพี่วันด้วยค่ะขอบคุณค่ะยายวรรณพาแซ่บ เพจยายวรรณพาแซ่บนะคะแล้วก็ใน YouTube ก็ยายวรรณพาแซ่บเหมือนกันสังวานสุขเหลืองนะคะเนี่ยค่ะ มีประโยชน์นะเนี่ยอันนี้นะลงทุนไม่เยอะนะคะทุกคนแต่ถ้าเรากินเองอ่ะพี่วันจะใส่กุ้งตัวใหญ่ๆเอาไว้กินเอาไว้แบบ กุ้ง เนี่ยเห็นไหมมันได้ละ มันเริ่มเหนียวแล้วแต่พอว่าเวลาเรา ปิดไฟแล้วพอมันเย็นแล้วมันก็จะเหนียวเหนียวเข้มข้น หอมมาก หอมจริงๆ จริงๆอ่ะถ้าใส่พริกป่นก็ได้นะคะทุกคนแต่พี่วันเน้นพริกขี้หนูสุกพริกขี้หนูแต่ไม่ต้องสวนหรอกค่ะพริกขี้หนูแบบสองสีให้มันดูสีสันสด สวยน่ากินอะไรอย่างเงี้ยใส่กุ้งแห้งไปมันก็น่ากินอยู่แล้ว หอมมาก หอมมากเลยหอมจริงๆทำขายเนี่ยรับรองเลยค่ะทุกคนน่ะสูตรเนี้ยน่ะ มันอร่อยคือถ้าเราทำขายอะแต่พี่วันไม่ได้ทำขายส่วนมากก็จะทำกินถ้าเราทำขายน่ะเราไม่จำเป็นจะต้องไปใส่กุ้งแห้งนะคะทุกคน อร่อยแต่ถ้าจะใส่กุ้งแห้งก็ใส่กุ้งแห้งตัวเล็กๆอ่ะมันก็น่ากินให้ทำให้สีสันมันสวยงามเห็นไหม เนี่ยเห็นไหมพอมันนั่นมันเดือด ไฟมัน ไฟ ก็ต้อง ยุงเยอะมากเลย เปิดประตูไว้อะยุงมันก็เข้าบ้านเนาะ อย่างว่าละกัดพี่วันเนาะ เนี่ยค่ะทุกคน เนี่ยทำกินก็ได้ทำขายก็ได้ถ้ามีประโยชน์ก็ช่วยแชร์ให้พี่วันด้วยวิธีทำ กะปิหวาน เนี่ยค่ะ ต้องใช้เตาแก๊สเล็กด้วยนะถ้าเตาแก๊สใหญ่นี่มันฟูขึ้นแบบเนี่ยถ้ามันฟูขึ้นนะมันก็จะไอ้นั่นอ่ะมันคนอ่ะมันถ้าเราใช้ไม้พายน่ะ มันดีอย่างมันคนมันไม่เสียงดังและอีกอย่างหนึ่งมันก็คนได้ตลอดแล้ว น้ำตาลน่ะถ้าว่ามันโดนไฟมันก็จะไหม้ได้นะคะทุกคนมันต้องคน จากข้างล่างขึ้นมาเลยอ่ะ เนี่ยทำขายนะหม้อหนึ่งนี่ครึ่งกิโลก็ได้ตั้งหลายถุงอ่ะได้ พี่น้ำตาลครึ่งกิโลก็16 บาทอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็กะปินะขีดอ่ะ30 บาทอะไรอย่างเงี้ยแล้วมาทำนะซื้อมะม่วงไปใส่เข้าไป แล้วก็เดี๋ยวนะคะทุกคน เนี่ยค่ะ ปิดไฟแล้ว พอปิดไฟแล้วมันก็จะข้นเข้มข้น เดี๋ยวดูนะคะ เนี่ยค่ะพอมันเย็นแล้วมันก็จะข้นมากกว่านี้ ชิม อร่อย มันจะหอมหอมกะปิหอมน้ำตาลไปหมดเลยค่ะทุกคนแล้วกินนะ จะบอกไว้เลยนะคะ อร่อยเนี่ยนี่มันข้นแล้วนะคะทุกคนถ้าว่ามันเย็นแล้วมันก็จะข้นมากกว่านี้ก็คือว่าพี่วันก็จะใส่กุ้งลงไป กุ้ง ใส่กุ้งลงไปแล้วก็ ใส่หอมแดง ใส่ไปเลยเพราะว่ามันนั่นนะมันจะไปสุกแล้วมันจะเคี้ยวอยู่ในนั้นน่ะ เนี่ยค่ะแล้วก็ใส่พริก พริกขี้หนู พริกสุกไม่ใช่พริกขี้หนู ยุงก็กัดแดงโล่เลยอ่ะตบยุงสักทีโชว์ เนี่ยค่ะเนี่ยน่ากินไหมคะ เนี่ยค่ะ หม้อร้อนๆเนี่ย พอเวลามันคืนตัวเวลา พวกน้ำตาลมันจะไอ้นั่นน่ะมันเหนียวเข้มข้นนะคะทุกคนมันจะเหนียวเข้มข้นแล้วเอาไปกินกับมะขามพวกอะไรที่ว่ามัน เปรี้ยวๆอ่ะอร่อยหอมมากเลยหอมกะปิมากเลยอ่ะ พี่วันจะใช้กะปิอย่างดี เนี่ยค่ะถ้าว่ากุ้งแห้งถ้ามันไม่พอเราก็เพิ่มอีกก็ได้ค่ะกุ้งแห้งตัวอย่างเงี้ย ใส่เข้าไป เราทำกินเองอ่ะไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงเลย อร่อยมาก ค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะถ้าว่ามันมีประโยชน์ก็ช่วยแชร์ให้พี่วันด้วยขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะยายวรรณพาแซ่บเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ขอบคุณค่ะ